เดี๋ยวหนูนาจะให้ดูนะ บับ เข้าไหม นี่ ดูความหนึบของเขา อื้อหือ
เข้าเลย
อื้อหือ อิ่ม อยู่ท้อง อันนี้กินแล้วรู้สึกเลยว่ามันเป็นมันแท้ หวานไม่ปลอม อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินมันหนึบ หนูนาสั่งมา 1 โล ดูเพื่อนๆ อันนี้หัวใหญ่มาก แต่มันก็อาจจะคละกันมาเด้อเพื่อนๆ เด้อ หัวเล็กก็ โอ้ย ไฟดูด มันอาจจะคละกันมาเพื่อนๆ เนี่ย หัวเล็ก หัวน้อย หัวใหญ่ก็ว่าไป สั่งมาจาก ตต. ด้วยจ้ะ คืออยากลองกิน หนูนาเคยซื้อหัวเล็กมาน่ะ มันเหมือนมันเชื่อม มันเหมือนไม่ใช่แบบมันแท้ๆ อ่ะ เราจะกินหัวใหญ่ๆ เลย มือคือดำแท้วะ เจ็บ มือดำ ทำชงชาไงเพื่อนๆ มือดำครับ เราจะกินหัวใหญ่เลย วันนี้คลิปง่ายๆ เลยนะ ขันแข้ว ไฟก็จะหมดแรงละ ไฟมันสิเบิด ป้าว่าพอแบ่งมาเสียบเพื่อน นี่ ใหญ่ๆ โอ๊ะๆ ไปเลย เหนียวก็เหนียว ตั้งใจเหนียวเยอะ เดี๋ยวหนูนาจะให้ดูนะ บับ เข้าไหม นี่ ดูความหนึบของเขา อื้อหือ
เข้าเลย
เออ เข้ามา เอ้ย แต่สีไม่เข้า ทุกทีมันจะเป็นสีแดง ไม่ต้องละ ต้องหยุด เดี๋ยวงานงอก เพื่อนๆ อันเดียวก็น่าจะ ต้องกินอะไร อันใหญ่
รสชาติมัน
เออ
อันไปไหนแล้วที่สั่งมา
มันไม่มีที่ไหวเลย มาวางนี่ มันไม่มีที่นี่ มันแสบตามากเลยนะน้อง ขอ จอวางตรงนี้ไม่ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้เลย
มันได้อยู่แต่มัน แสงมันแรงมากเลย ไม่เอาละ เอา คลิปนี้ทรหดอดทนเถอะ แป๊บเดียวหรอกนะช่างมันเถอะ กินอ้างเพื่อนๆเฉยๆ คลิปสั้นๆง่ายๆ อิ่ม อยู่ท้อง เคยซื้อแล้วมันไม่ใช่มันแท้ มันเป็นเหมือนมันเชื่อมหรืออะไรทั้งอย่าง อันนี้กินแล้วรู้สึกเลยว่ามันเป็น มันแท้ หวานไม่ปลอม สายชาร์จในรถมาหน่อยนะ อีกอันเดียวก็น่าจะพอแล้วเพื่อนๆ เหนียวดีแท้วะ เขาต้องหั่นด้วยละมั้ง ไฟหนูนาจะหมดแล้ว แบตหมดไวเนี่ย เออ โลหนึ่ง ถือว่าโอเค ชิ้นใหญ่ก็เยอะ เออ มันน้อยก็มี อิ่ม แซ่บ ไปชั้น ใส่เลย เออ ใช้ได้เลย เอาไว้พักเปลี่ยนกัน เดี๋ยว สามีก็ไม่อยู่ ใครเนี่ย เอาดู วิบากกรรมก็เยอะจริงๆ เลยเนาะ หามุมอยู่ <laughs> โอเค หนูนาจิลาแล้ว แบตไฟเมิร์ก หนูนามากินอ้างเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า อร่อย